อ้าว พี่เวฟหิวหรือยังครับ
ชาลี มึงไม่ต้องทำก็ได้นะ บ้านหลังเนี้ยเป็นของเราสองคนนะ อาหารมึงก็สั่งเอาก็ได้ กูไม่อยากให้มึงเหนื่อย
ผมรู้สึก อยากทำให้อะครับ มันอาจจะเป็นความชินเดิมใช่ไหมครับ
เออ จริงๆแล้วมึงก็ทำให้กูตลอดนะ แล้วทำไมมึงทำสปาเกตตี้อ่ะ
ไม่รู้สิครับ อาจจะเพราะพี่เวฟชอบหรือเปล่า เป็นไงครับ เหมือนเดิมไหม
อร่อยเหมือนเดิม
คือ เหมือนผมจำได้ลางๆว่าเคยทำมา มันเหมือนมีภาพแวบเข้ามาในหัว
แล้ว มีภาพอะไรอีกไหม
ก็ยังไม่มีนะครับ แต่ผมอยากจำให้ได้มากกว่านี้นะครับ พี่เป๊ปจะช่วยผมใช่ไหม
ช่วยสิ กูช่วยมึงทุกอย่างอยู่แล้วชาลี
ทั้งร้ายและดี เราก็พร้อมเผชิญด้วยกันทำให้เราเป็นเราวันนี้ Level up We will never be the same เรามาเพื่อชนกับทุกกฎเกณฑ์ Level up นี่แหละทางที่เราเลือกเอง